เขาบอกว่า กาเมมรณัง ทุกขังโลเก กามตายด้าน เป็นทุกข์ที่สุดในโลก
นะครับ
นี่ฮะนี่คือเชฟจากครัวมัจฉามาตะนะครับ
ครับโอ้
ครับ แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กิน
วันนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นวันเกิดพี่สมนะฮะพี่อันเป็นที่รักนะครับ แต่พี่สมไม่มานะฮะเราก็เลยมาฉลองวันเกิดให้พี่สมนะครับ วันนี้พี่เสเนี่ยเป็นคนซื้อหมูมาย่างเองนะฮะกะว่าฉลองให้พี่สมเต็มที่เลยนะครับ
โอ้ย โอ้ยอีก ห้านาทีเนี่ยหนังกรอบดีเลย
อ่าหนังกรอบมากนะครับพี่สมครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you ขอให้พี่สมจงมีความสุขมากๆคิดสิ่งใด
ขอให้แข็ง
ขอให้สมปรารถนาขอให้แข็ง
ขอให้พี่สมสิ
ขอให้ใหญ่ขอให้ยาว
พี่สมบอกตายไปนานแล้วตอนนั้น
<laughs> เขาบอกว่า กาเมมรณัง ทุกขังโลเก กามตายด้าน เป็นทุกข์ที่สุดในโลก
อี
คิดว่าพี่สมยังไม่เป็นขนาดนั้นนะครับ ขอบคุณมากนะ Happy birthday
Happy birthday to
ตุ
to
ย
you
you
นี่ไทยไทย
นะนี่นะครับนี่ก็จะเป็นนี่เป็นชุดต่อไปนะครับอันนี้เป็นเป็นขาเป็นตรงขามันนะครับ
ซ่อมดีกว่ามั้ง
อันนี้เป็นขาหน้าหรือขาหลังครับขาหลังใช่ไหม
กำลังครับ
ขาหลัง
ขาต้อย
ระวังนิ้ว
อืม
เกี่ยวนิ้วมา
นี่นะครับ อ่านี่คือเราหมักไปแล้วนะครับใส่พริกไทยใส่ไอ้ซอสนะฮะ
พริกไทยที่ไหนครับ มาจากไหนครับ
ฮะ
พริกไทยมาจาก
พริกไทยมาจากเสฉวนนะครับ
เอ่อ
ไทยไม่ได้มาจากไทยอะพี่
นี่มีซอสด้วยเห็นไหมเนี่ย
อืม อืมมีซอสด้วยนะครับ
นะครับหมูซอส
ไอ้ซอสนี่เป็นซอส โอ้มีพริกมีลูกโดดเลยนะครับ
ครับ
โอ้โห
มาจากไหหลำอ่ะ
โหน่ากินมากเลยครับ
ครับ
นะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวสุกแล้วผมจะทอด พอสุกแล้วเดี๋ยวผมจะไอให้ดูอีกทีนะครับ
สุกแล้วจะทอดทำไมล่ะพี่
อ่าสุกแล้วจะทอดไหมฮะจะถ่ายทอดให้ดูอีกทีหนึ่งอืม
ตัด
นะครับ
เบรกเอียกเลย
นะฮะตอนนี้คือเราใช้เนี่ยคือที่เราใช้เนี่ย เราใช้เป็นใน
เหรอครับ
เขาเรียกว่าเป็นใน
เราใช้ใช้พี่โจทำนะครับ
อ่าอันนี้คือเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ นะฮะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้กินแล้วครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะให้ดูทีนึงนะครับ
ใช่ตกเก่งนะ
ขยับขึ้นไหม ไม่มีช่อง
อืมโอเค
ไม่มีช่อง
อ่า ดีมากดีมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
พอลง YouTube เสร็จก็เอาค่าโฆษณากระทะด้วยนะครับ
ครับ
โอเคนะฮะ
อ่าปิดแล้วครับ
ปิดแล้วครับขณะนี้
นี่นี่มีมีมีช่อง
ครัวมัจฉามาตัด
โอ้ไม่
มีถ้วยไหม
มันไม่เห็นพี่มันมืด
มีจาน
อ่าตรงนี้นะฮะ
มีถ้วยไหมเนี่ย
นี่นะฮะอันนั้นนะฮะหม้อนี้เป็นหม้อมาจากครัวมัจฉามาตะนะครับ นะฮะทีนี้เราก็จะตั้งเวลานะครับ
นี่กดเปิดนะครับ เอาเลือกไก่หรือเลือกหมู อันนี้เป็นเนื้อนะครับ
อ่า อ่า
สองร้อยองศา
สองร้อยองศานะครับ ใช้เวลาอยู่ที่
จานมันมีแต่ถ้วยไม่มี
ก็เอาสัก ยี่สิบ
ยี่สิบห้านาที
ยี่สิบนาทีพอแล้วครับ
ยี่สิบนาทีนะครับ นะฮะ
โอเค กดปุ่มนี้เลย
เดี๋ยวนะฮะ ไปนะฮะเดี๋ยวหลังยี่สิบนาทีเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับเวลาครบแล้วนะครับเราเปิดมาแล้วครับทำทำทำโอ้โหนะครับ หนังกรอบเลยนะครับ อือหือสุดยอดมากเลยครับ หนังนี่กรอบเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาหั่นกินกันนะครับ
กรอบมันหนังหมูครับ
อืมหนังกรอบเลยนะครับ
เอา ทำยังไง
นี่นะครับมาแล้วนะครับชิ้นที่สองเรานะครับโอ้โห
จากมันใหญ่นะครับขอครึ่ง
อ๋ออันนี้ผู้ชาย
โอ
หนึ่งก่อน
แพ็คกลับ้มาด้วยใช่ป่ะ
ยชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้นะใครมาซื้อห้าร้อยเนี่ยไม่ขายนะครับ
เอาเนื้ออย่างเดียวออกก่อน
อืม
นี่
สุดยอดเลยครับ
นี่ดูเนื้อ ดูเนื้อก่อน
อืมนะฮะดูนะครับดูนะครับนี่นะครับนี่เป็นอันนี้เป็นใช้
เท่าที่เห็นคนเนี้ย
เราใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ
จะมาจะมา
แต่เราไม่บอกยี่ห้อนะครับว่าเป็นฟิลิปนะครับ
ถูกใจตลอด
หืม
เข้าแปดศูนย์
เราจะนี่ครับดูหนัง
นะเดี๋ยวฟังเสียงนะครับ
ดูหนังดูหนัง
เกิดก่อนเขาอีก
พี่ดูหนังนี่
ดูหนังนะฮะดูหนังนะฮะนี่นะฮะ
ยังไง หนังกรอบไหมครับ
อืมนะฮะ เดี๋ยวนะครับมาแล้วนะครับนะฮะเราจะเริ่มหั่นกันแล้วนะครับ โอ้โห
เอ็ม ดี ดี Holding
นะทำกันเห็นเห็นหั่นกันเห็นเห็นเลยนะครับ
ครับ มัจฉาครัวครับครัวมัจฉาอมตะนะครับนี่ครับ
นี่ฮะนี่คือเชฟจากครัวมัจฉามาตะนะครับ
เนี่ยเคยมาถูกใจอยู่เรื่อย
ครับโอ้
ครับ แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กิน
ก่อนหน้านั้น
<coughs>
ไม่
ช้อนไหมเนี่ย
เอ๊ะ
สองสามปึ้ง
มาถูกใจอยู่ตลอด
พี่อู๋ไปไหนวันนี้ไม่มางานวันเกิดพี่สมเลย
นี่ก็แบบส่งเด็ก
นี่ เนื้อ
เนี่ยนะครับ
นี่นะฮะชิ้นนี้เป็น
เนื้อขา
เฉพาะเนื้อเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวหลังจากหั่นแล้วนะฮะเราจะให้เชฟ ชิมให้ดูเช็คชิ้นหนึ่งนะครับ
อันนี้ตะเกียบใคร สุกะ
อื้อหื
สุกดี
อ
สุกดีมาก
นี่นะครับอื้อหือนะครับ โอ้โห มันสุดยอดจริงๆ นี่นะครับ ดูหน้าคนหน้าคนหั่นนะครับ
หมูย่าง
เนี่ยนะฮะ อันนะฮะในหน้าคนหั่นนะฮะดูหน้าคนส่องไฟนะครับ อืม ส่วนนั้นนี่เป็นหน้าคนรอกินนะครับ
เกดยังหนูไม่อยู่ในคลิปเลย สาร
หน้าคนถ่าย
หน้าคนถ่ายเป็นยังไงนะ
หน้าคนถ่ายไม่ต้องดูนะครับ
เหมือนเพจลุงอ้วนแหละ
เผ็ดอ้วน
อ้วนชวนหิว
นี่เลยชิ้นนี้เลย
นี่นะครับนะฮะเดี๋ยวพี่เสือจะชิมให้ชิ้นหนึ่งนะครับโอ้โหนะครับมีหนังนิดนึงนะครับ
นี่ดูหนังดูหนัง มี texture หรือไง
อ
การันืตีหัวมัจฉามาตานะครับ
ม จากโคมะฉามาตานะครับฮะ
ส่งเข้าประกวด
จะเห็นว่า
อืม
น้ำมันไขมันมันละลายออกไปหมดแล้วนะ นี่เห็นไหม
อืมเหลือนิดนึงอืม
น่ากิน
นะฮะจิ้มน้ำจิ้ม
จิ้มน้ำจิ้มสูตรเด็ดจากครัวมัชชาอมตะ
อืมนะฮะ กินเข้าไปสักคำหนึ่งครับ โอ้โห
อืม
เป็นไงบ้างครับพี่
อร่อยมากครับ ไม่ได้พูด
สุดยอด ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
เหนียวนุ่มอืมกรอบ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้พี่สมจงมีความสุขมากๆคิดสิ่งใด
ขอให้แข็ง
ขอให้สมปรารถนาขอให้แข็ง
ขอให้พี่สมสิ
ขอให้ใหญ่ขอให้ยาว